สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงวงามครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมันนี่สิพามาเลาะชมบรรยากาศเล่นน้ำแก้ฮ้อนครับมันนี่ก็ พามาทางบ้าน เสือโก้ครับตำบลเสือโก้อำเภอวาปีปทุมครับมันนี่มา เบิ่งการลงปลา เซียนแพสี่ร้อยครับก็ เซียนฟังสองร้อยก็มาติดตามเราชมว่าสิได้พี่น้องป้องไปเซียนแหเซียนปลาสิหมานบ่มื้อนี้บรรยากาศคึกคักครับ ตามพญเดมาครับวันนี้ บรรยากาศคึกคืนครับเซียนแหเซียนปลาเต็มหนองเต็มบ่อวันนี้ มัน มีเพลงฟังให้พร้อมครับพี่น้อง อ่าติดตามพญเดมา ครับมาเบิ่งมุมนี้ได้หน่อยได้หลายมันน่ะ เซียนเต็มหนองเอาเบิ่งพี่น้องวันนี้เต็มหนอง เซียนแพ้นี่สี่ร้อยแล้วก็ ใส่แหจากพื้นก็เลยแต่ว่าก็ต้องวานผู้เดียว เบิ่งบรรยากาศดีๆครับมีเพลงฟังพร้อม ก็ติดตามไปเลยครับเบิ่งฟังนี่หมันไหมครับนี่ทางทางเนี่ย ไปยกยกให้เบิ่งยักอันนี้ได้ยักโตไว้
ได้ปลาอยู่ครับผม
กระสังนี่ยกเบิ่งกระสังนี่นั่นเนี่ย โชว์โชว์ยบาทนั่นเนี่ยทางนี่
โอ้ยมีปลาตัวเดียว
ตัวเดียวโชว์โลด
ปลาที่
โอ้ตัวใหญ่อยู่ไหมวันนี้โอ้ตัวใหญ่ครับมันน่ะ เสียนฟังกับพ่อได้อยู่ครับเบิ่งบรรยากาศ ฮ้อนๆเล่นน้ำเย็นๆ เสียนแพ้ก็สิได้หลายอยู่เนาะ โอ้นะแต่ป่านนี้ใหญ่แล้วโอ้น่ะโชว์แน่โชว์แน่พ่อใหญ่โอ้ลงกระสังแล้ว คน เฮ้ยครับมาลุ้นเบิ่งก่อนนะมันสิห้าวแล้ว คนน่ะสิบเที่ยก็ได้สิบโตดอก คนน่ะโอ้ย พลาดครับพลาดพลาด บรรยากาศคึกคืนครับเซียนปูเซียนปลาเต็มหนอง เดี๋ยวเราไปเบิ่งฟังสะดุ้งแน่น้อยครับบนทางบนสะดุ้งสิหมานบ่ เบิ่งครับสะดุ้ง บรรยากาศเซียนสะดุ้ง โอ้สะดุ้งครับโอ้เซียนสะดุ้งสองตัวสามตัวใหญ่ๆครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาขึ้นแล้ว โอ้สะดุ้งนี่หมานก็แหเว้ย
หมานก็แหหรอก
สะดุ้งหมานก็แห
แหคนท่านใดอยู่ในแพ แหก็ได้บาทละโตมีใครดิแหก็ได้
เอาละครับมาลุ้นสะดุ้งน้ำกัน สะดุ้งกับหมานอยู่ครับสะดุ้ง อ๋อเบิ่งใกล้ๆ เสี้ยนสะดุ้งกับหมาน บรรยากาศดีๆครับฮ้อนๆเล่นน้ำเนาะนะ น้ำน้ำเย็นๆ เสี้ยนฟังก็สองร้อย เสี้ยนแพ้สี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อย เอาละครับมาลุ้นน้ำกันนี่ สงสัยสิพ่อปลาตัวใหญ่ นี่มาลุ้นแหนี่ เสือเหลืองเสือเหลืองครับมาลุ้นน้ำเสือเหลืองว่าสิได้ตัวใหญ่ว่าหมดโดนเติบแล้ว กำลังห้าวขึ้นมา โอ้ยหมดตั้งโดนมาได้ซ้ำพี่น้องว่าน่ะ เสือเหลือง เสือแดงครับมาลุ้นน้ำเสือแดงถูกวะ ว่าถูกคือเก่าครับ เอาสะดุ้งสะดุ้งเสียนสะดุ้ง เสียนสะดุ้งตรงไงเลยวะน่ะ โอ้วะน่ะ สะดุ้งโอ้ถูกครับไปบ้าง เสียนสะดุ้ง ได้ล่ะ สะดุ้งสะดุ้งโอ้ยออกซะนี่แม่ เสียนแพ้ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องคนทางคนน่ะ บรรยากาศดีๆเสียนแพ้ได้หลาย แต่ว่าเสียนฟังก็บ่ค่อยได้ปานใด เอาละครับพี่น้องมาลุ้นกันไปเรื่อยๆ เสียนปูเสียนปลาก็ ก็พูดได้แน่บ่ได้แน่ ปลาบ่ค่อยหลายมันว่า แต่ว่าเสียนสะดุ้งได้ได้ดีก็เสียนแห เมื่อเสียนแพ้มันเอาปลาขึ้นมาขายแล้ว อ๋อเสียนแพ้เอาขึ้นมาแล้วแม่โอ้ยคนน่ะ โอ้ได้หลายเลยต้นนี่แม่ คนน่ะ คนน่ะ อ่า
เอามีรางวัลปลาใหญ่เด้อ เอาพี่น้องผู้ใดได้ปลาใหญ่สุด
ใหญ่ส่ำไหนเนาะปลาใหญ่มีรางวัล
นะครับรางวัลที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทนะครับ
คนน่ะ
รางวัลที่สองสามร้อยบาท แล้วก็รางวัลที่สามสองร้อยบาทนะครับช่วงนี้
เอาละครับพี่น้องมาลุ้นไปเรื่อยๆรอบหนองรอบฟังไป
รับเลยนะครับเด้อผู้ใดได้ปลาใหญ่เอาขึ้นมาทาง
บรรยากาศคึกคัก
กองให้การเลยนะครับ
กันไปได้ตัวใหญ่ก็สิมีรางวัลให้พร้อมครับพี่น้อง กรรมการเพิ่นบอกว่าสิมีรางวัลให้พร้อม คน บรรยากาศแต่ว่า
พี่น้อง
ปลาตัวใหญ่ก็สิบ่ได้รางวัลดอกคันตัวน้อยสุดสิได้รางวัลอยู่
ครับให้รางวัลไป
น้อยสุดเอาน้อยสุดสิได้รางวัล
ใจหรือว่าใจครับเอาเป็นว่าน้ำหนักก็แล้วกันได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเข้าใจตรงกันก็แล้วครับ
เซียนแพ้ขึ้นมาแล้ว โอ้ยคนน่ะ จนเสียครับเซียนแพ้ คนครับเซียนแพ้หาร้อยครับเบิ่งว่าโอ้หนักคักแล้วเนี่ยคนน่ะไปแล้วครับบรรยากาศมันๆเดี๋ยวก็ย่างไปรอบขอฟังเรื่อยๆครับว่าไผสิได้หน่อยได้หลายมื้อเนี่ย เอาครับมาเบิ่งเซียนวัยรุ่นวัยรุ่น โอ้ยวัยรุ่นได้บ่หมานบ่ใส่ยกให้เบิ่งยักถุงแน่น่ะ ยกไปเบิ่งนะ หาหน่อยๆก็ยกได้
ของเพิ่นครับ
เด้
ครับผม
โอ้
บ่หมานครับ
บ่หมานบ่หมานแต่ว่าได้มวนเขาละ ได้มวนได้มวน
ม่วนครับ
นะครับมาลุ้นฟังนี่ ยกยกให้เบิ่งนะครับได้หลายบ่เนี่ยได้สองเดี๋ยวบ่ได้เลยเด้อ ฮะ ได้ปลาตัวเดียว บ่หมานเลยเด้อ
ปีนี้ประมาณ
โอ้ย
ปีนี้มาบวชปีนี้มาบวช
โอ้ มาทำบุญทำบุญ เอาละครับเซียนแพ้กำลังเข้ามาหมดน่ะ มันลุ้นน้ำกันมันได้หลายหน่อยได้หลายเซียนแพ้ ให้ไล่นี่ก็อยู่กับเซียนแพ้ละครับ ขันเซียนแพ้บ่ได้ก็เซียนฟังกันหงอยเหงา เอาครับเบิ้งโอ้ยเซียนแพ้เข้ามาแล้วครับนี่นี่ปลากินใหญ่พร้อม ได้หลายได้หลายครับเบิ้ง คุ้มค่าอยู่ห้าร้อย ครับเบิ้งใกล้ๆเบิ้งใกล้เอ้ยหมานครับหมานเนี่ย ช่วงนี้เซียนแพ้ก็กำลังทยอยเอาขึ้นฟังครับถ้ามาลุ้นน้ำกันว่าเพิ่นได้หน่อยได้หลาย แต่ว่าเซียนแพ้ก็พอได้อยู่เบิ่ง อันนี้ของก็เป็นของเซียนแพ้ครับนี่ปลานิ่นตัวยังไง แต่ว่ากับบัตรห้าร้อยครับบัตรห้าร้อยบาทแล้วก็เซียนฟังก็สองร้อย เอาละครับหลังจากนั้นก็เซียนฟังเพิ่นเอาเซียนแพ้เพิ่นเอาขึ้นมาขายแล้ว ปลานิ่นโลละจักบาทโว้พ่อค้าเนี่ย โลละเจ็ดสิบครับ มีแต่ปลาปลานิ่นตัวใหญ่ไง มันมัน